และบอนดี้เจลลี่เกม วงล้อเสี่ยงโชควันนี้ได้พบกับใครเข้าวันนี้
ให้น้องบีบีค่ะ
ชื่อน้องบีบี น้องบีบีวันนี้คิดว่าตัวเองจะพิชิตเงินรางวัลได้หรือไม่ คิดว่าตัวเองดวงดีไหมคะ
สวัสดี
เราไปเริ่มวงล้อที่หนึ่งกันเลยไหมโอเค เริ่ม เก่งมากเลยไม่ได้ระเบิด น้องบีบีจะไปต่อ เราได้บอนดี้เจลลี่หนึ่งซอง หรือจะไปวงล้อที่สองคะ
หนึ่งสองหนึ่งสอง
จบเกมเลยนะ
งานที่สองค่ะ
มั่นใจนะ โอเค และนี่คือวงล้อที่สองเดี๋ยวโกอธิบายก่อนนะ มันมีระเบิดและบอนดี้เจลลี่นะ บีบีอยากได้อะไรคะ
อยากได้บอนดี้
โอเค งั้นเริ่มหมุนเลยค่ะหนึ่งสองสาม อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ยน้องบีบีโชคดีมาก จะเอาบอนดี้เจลลี่สองซอง หรือจะไปวงล้อต่อไปคะ
ไปลงรถต่อไป
เอาละมาวงล้อที่สามอยากได้อันไหนชี้ดิ อยากได้อันไหน
สามศูนย์ศูนย์อยู่ไหน
คือบีบีตอนนี้ไม่ได้อยากได้แล้ว พ่อแม่เขาน่าจะอยากได้ค่าเทอม งั้นเริ่มเลยค่ะ
เบาๆ
อุ้ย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 สามร้อยบอนดี้สามร้อยบอนดี้
เอาละครับ ตัว
สามร้อยเลยไปแล้วนะบอนดี้เลยไปแล้วนะยี่สิบบาทเลยไปแล้วและ และ และ ยี่สิบบาทน้องบีบีได้รางวัลยี่สิบบาทอ่าโกให้ร้อยหนึ่งเลยค่ะ และให้เจลลี่ fish oil ด้วยนะ สนุกไหมคะ บอนนี่เจลลี่สูตรนี้ทำไมหนูถึงชอบสูตรนี้คะ
ไว้ก่อนนอน
เอาไว้กล่อมนอนอ่ะโอเคไปบอกทุกคนว่าเจอกัน อี พี ต่อไปค่ะ
กันกัน อี พี ต่อไปค่ะ
จ้า บ๊ายบาย กดไลค์ให้น้องบีบีด้วยนะคะ